ทอดกฐินในปีนี้อันประกอบไปด้วยคุณวิโรจน์คุณสิรินธร ชาญเชี่ยววิชัยและครอบครัว นอกจากนั้นจะมากัน หนองปลาไหลนะครับขอขอบคุณดรสาธิตปิตุเตยะประธานที่ปรึกษานะครับ แล้วก็ยังมีคณะของคุณแม่ทอดปิตุเตชะสสธาราปิตุเตชะ อดีตสว จังหวัดระยองคือครูเข่งดรสุรชัยปิตุเตชะนะครับนายกสุจินต์สุขเกิด นะครับ มีสอบต องค์การบริหารส่วนตำบลหนองบัวนายกหนองบัวนะครับและในตอนนี้ ต้องขอขอบคุณอาจารย์นิกรควันคงธรรมนะครับ ซึ่งเป็นที่ปรึกษาของนายกอบจคือนายกปิยะปิตุเตชะ ต้องขอขอบคุณคุณกวีวัฒน์อินสกุล และคณะที่มาจาก ดับเบิลยู เอส เอ ผมทราบข่าวนำเงินมาร่วมบุญด้วยหลายหมื่นบาทนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ชาญเดชแก้วรัตน์ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านค่ายวันนี้มาถึงหนองบัว นะครับได้นำ กองทานมานะครับ ขอขอบคุณผู้ใหญ่หนุ่มนะครับผู้ใหญ่สำราญเวหาริยะเวหารรัตน์ผู้ใหญ่หนุ่มชื่อว่าหนุ่มแต่เกษียณแล้วนะ ยังมาจะมาร่วมงานก็อยู่ตรงนี้บ้านใกล้เรือนเคียงกันเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่ง ก็จะ พิธีกฐิน ใน ช่วงนี้ผมใครขอเรียนว่า กฐินเนี่ยเป็นไปตามเวียนไทย เป็นตามกำหนด กำหนดเวลา กฐินเนี่ยแปลว่า นะครับ ฉะนั้นการถวายผ้ากฐิน ถวายในช่วงออกพรรษากำหนดไว้ เดือนหนึ่งนะครับแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ด ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบสอง ครับ ในตอนนี้ขอเรียนเชิญ คณะ เจ้าภาพกฐินนะครับ ก็เตรียมกฐินที่จะเอาไปแห่ยังไม่ได้ลงนะเตรียมการนะครับขอเรียนเชิญเลยครับ ยกผ้าไตรบริเวณบริวารกฐินต่างๆช่วยกันนะครับ รวมทั้งเจ้าภาพ ย่อยๆองค์อีกผ้าไตรชุดละหนึ่งพันครับช่วยกันครับ นะครับ ขอเรียนเชิญ วยาวัจกร มัคคนายก ครับ มัคคนายก ครับ ครับ ขอเรียนเชิญครับ